สวัสดีครับท่านผู้เจริญผู้มากซึ่งไปด้วยปัญญาครับ วันนี้ผมมีเกมดีๆ มาแนะนำให้ท่านผู้เจริญทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ กับเกมนี้เลย Goddess of Victory NIKKE นะครับผมเกมมือถือ 2.5D นะครับที่ได้ทางทีม Shift Up พัฒนาขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีร่วมมือกับทาง Tencent เจ้าใหญ่ด้วย ตัวเกมนะครับได้ปล่อย trailer ใหม่ออกมานะครับเป็น trailer ที่2นะครับพร้อมกับประกาศ CBT นะครับในโซนอเมริกานะครับรวมไปถึงญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าเกมเมอร์บ้านเราเนี่ยอาจจะต้องรอหน่อยนะครับตัวเกมนะครับจะให้ผู้เล่นเนี่ยบังคับเหล่า Android นะครับติดอาวุธนะฮะถือปืนนะครับผมออกต่อสู้กับเหล่าร้ายนะครับในโลกยุคล่มสลายนั่นเองครับโอ้โหเห็นภาพกราฟิกฉากแอคชั่นต่างๆนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยอุดมไปด้วยแคลเซียมแล้วก็สารอาหารจัดเต็มจริงๆนะครับระบบฟิสิกส์นี่แบบโอ้โหมาเต็มที่เลยนะครับผมก็ยังไงฮะเกมเมอร์ชาวไทยอดใจรอกันนะฮะดีไม่ดีอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ในโซนแถบบ้านเราในเร็วๆนี้ครับ